ยอดขายแค่นี้ทำไมสต็อกบนงบดุลมันเยอะขนาดนี้ทำไม GP ต่ำขนาดนี้ทำกิจการบริษัทไม่มีเงินกรรมการมีเงินทำให้ตัวบริษัทเนี่ยต้องไปกู้เงินมาจากกรรมการ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาพบกับเก๋อีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีนะคะก็อยากจะมาคุยเรื่องจุดอ่อนบนงบการเงินค่ะที่มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยชวนทำให้เขาคิดไปว่าเฮ้ยเราเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า CIT เนี่ยน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ รีแคปกันนิดนึงนะคะว่าการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือ CIT เนี่ยคำนวณกันมาอย่างไงนะคะก็คือเบสของมันเนี่ยคือมาจากกำไรสุทธิของเรานี่เองนะคะซึ่งกำไรสุทธิทางบัญชีก็คือมาจากรายได้นะคะหักด้วยค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นเนี่ยได้กำไรสุทธิเนี่ยเราค่อยไปปรับปรุงนะคะกับเรื่องที่บัญชีกับภาษีมันต่างกัน เช่นยกตัวอย่างเช่นค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะที่ทางภาษีเขาไม่อนุญาตให้เราหักเราก็ต้องมาบวกกลับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ชวนให้คนนอกเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลต่ำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันก็เกิดง่ายๆเลย2สาเหตุคือ1นะคะก็คือเอ้ยมันมีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ารายได้ของเราบนงบการเงินเนี่ยมันต่ำเกินไปหรือเปล่านะคะกับอันที่2นะคะก็คือการที่มันมีค่าใช้จ่ายเขารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างในงบการเงินของเราเนี่ยมันสูงเกินไปนะคะอ่ะแล้วง่ายๆเลยเนี่ยมันจะมีอยู่4เรื่องนะคะ4เรื่องง่ายๆเลยที่คนมักจะมองกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือตัวสินค้าคงเหลือบนงบดุลของเราหรือ balance sheet นะคะสินค้าคงเหลือเนี่ยเราก็ชอบเรียกกันว่าสต็อกเนาะคำพูดติดปากคือสต็อกสต็อกเนี้ยนะคะสต็อกเนี่ยบางทีบนงบดุลเนี่ยมันสูงเกินไปเมื่อเอาไปเทียบกับยอดขายแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยยอดขายแค่นี้ทำไมสต็อกบนงบดุลมันเยอะขนาดนี้นะคะยกตัวอย่างเลยสมมติว่าเฮ้ยยอดขายปีหนึ่งเนี่ยประมาณ100นะคะปรากฏว่าสต็อกบนงบดุลเนี่ยก็100เหมือนกันมันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหสต็อกเราเนี่ย ต้องสต็อกกันเป็นปีเลยนะกว่าจะขายของออกไปได้ซึ่งมันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันดู make sense ไหมอะกับการที่ต้องถือสต็อกเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่ make sense คือมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยเขาจะคิดยังไงเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีการที่แบบตัวเลขสต็อกบนงบการเงินเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่ตัวเลขมันไม่มีสต็อกอยู่จริงเพราะมันไม่น่าที่แบบเอ๊ะสต็อกมันจะหมุนช้าขนาดนั้นถ้าเขารู้สึกอย่างนั้นนะเขาก็จะแบบเอ๊ะหรือว่าจริงๆเนี่ยของเนี่ยตัวของจริงๆอ่ะคือมันขายออกไปแล้วนะคะแต่ว่าตัวเลขสต็อกบนงบดุลเนี่ยมันยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกไปได้นะคะว่าหรือว่าจริงๆแล้วยอดขายบนงบกำไรขาดทุนเราเนี่ยมันต่ำเกินจริงนะคะนี่ก็คือข้อสงสัยข้อที่1นะคะข้อที่2คืออะไรข้อที่2ก็คือบางทีเนี่ยพอเขาดูงบกำไรขาดทุนเราเสร็จเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม GP ต่ำขนาดนี้นะคะ GP คือกำไรขั้นต้นนะคะถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ย GP เราต่ำคำว่าต่ำเนี่ยแล้วเขารู้สึกผิดปกติเนี่ยก็คือเช่นเขาเอาไปเทียบกับ คู่แข่งเราในอุตสาหกรรม แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราต่ำกว่าเขาเยอะนะคะ หรือการที่เราดู GP ของบริษัทเราเองนะแต่เทียบกับปีก่อนๆก็เอ้ยทำไมมันต่ำอย่างนี้นะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นที่เขารู้สึกว่าเอ้ย GP เราต่ำผิดปกติเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนเลยที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ายอดขายเราจะต่ำเกินไป หรือไม่ก็ตัวต้นทุนขายเราเนี่ยสูงเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะเช่น เราบอกว่าอย่างเคสที่แล้วอ่ะคือมีการขายสินค้าออกไปแล้วถูกไหมแต่ไม่ตัดสต็อกถูกป่ะแต่อันนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการตัดสต็อกนะคะตัวต้นทุนขายเนี่ยมันก็เลยเยอะนะคะแต่ว่ารายได้เนี่ยไม่เข้าที่บริษัทอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะมันถึงทำให้ GP เราต่ำนะคะอ่ะเหตุการณ์ที่3นะคะก็เช่น เงินกู้กรรมการนะคะเราจะชอบมีเงินกู้กรรมการที่บริษัทไปกู้กรรมการมาคือกรรมการเป็นเจ้าหนี้แล้วบริษัทเป็นลูกหนี้นะคะเฮ้ยเรามีเงินกู้กรรมการอยู่บนงบการเงินเขาก็จะรู้สึกแล้วเอ๊ะ ทำกิจการนะคะบริษัทไม่มีเงิน แต่ปรากฏ กรรมการมีเงินนะทำให้ตัวบริษัทเนี่ยต้องไปกู้เงินมาจากกรรมการนะมันก็จะชวนให้เขารู้สึกได้ว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการขายของออกไป แต่ว่าเงินจากการขายเนี่ยมันไปเข้าที่กรรมการแทนนะคะมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ารายได้บนงบการตัวงบกำไรขาดทุนของบริษัทเนี่ยมันต่ำเกินไปนะคะ อันสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น classic case เลยนะคะ ก็คือเรื่องของเงินสดนะคะ เราก็ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเนาะ โดยความรู้สึกของคนธรรมดาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าสำหรับการควบคุมภายในที่ดีแล้วเนี่ยเราจะไม่ชอบให้มีการรับเงินสดกัน เพราะเราจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการรับเงินสดเนี่ยมันเป็นช่องทางที่จะทำให้เกิดการทุจริตเนี่ยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอธุรกิจนะที่มันจริงๆแล้วมันก็ไม่น่ารับเงินสด แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันมียอดเงินสดสูงมากเลย หรือมันมีการเดินรายการ มีการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินสดสูงมากเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยชวนคิดไปได้ว่าเอ๊ะหรือว่ามันบัญชีเงินสดที่เดินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นบัญชีที่แบบหลอกนะเอาไว้ตบเลขอะไรอย่างนี้เป็นต้นว่าเอ๊ะจริงๆงบการเงินไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ 4 จุดอ่อนนะคะที่ง่ายๆเลยที่มันสปอตง่ายๆเลยบนงบการเงินนะคะที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกได้ว่าเอ๊ะงบการเงินไม่ถูกหรือเปล่ากำไรต่ำเกินไปหรือเปล่านะคะก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะให้ผู้ประกอบการนะคะใส่ใจนะคะกับการทำบัญชีนะคะให้มันถูกต้องนะคะเพื่อที่เราจะได้แบบทำธุรกิจได้อย่างรู้สึกแบบ มีความสุขนะคะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะคะอีกต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้ช่องของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ